หนูมีเรื่องที่อยากจะกราบเรียนนะคะกราบเรียนกับพ่อพ่อแม่แม่ชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้หนูนะคะจนถึงเวลานี้เลยนะคะเป็นเวลาดึกค่อนข้างดึกมากแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้หนูขอบคุณค่ะหนูขอบคุณโอ้โหนครศรีธรรมราชมาเพื่อสิ่งนี้โอ้โหขอบพระคุณจ้าเดี๋ยวหนูมีไปภูเก็ตเดือนกุมภานะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจหนูนะหนูไม่เคยขึ้นเครื่องบินด้วยค่ะน่าจะเป็นครั้งแรกพี่ระวังตกเวทีนะขอบคุณค่ะหนูไม่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่ย่านี่สิเดี๋ยวต้องขึ้นเครื่องบินนะหนูว่านะเขาจะให้ขึ้นเปล่าก็ไม่รู้น้ำหนักเกินป้าเอาหนูไปกับย่าสองคนส่วนครูนิวกับป้าแจงจะให้เดินตามไปแม่แม่ว่าไงคะหนูว่าดีนะนั่งรถไปก็ได้แม่แม่จ๋ามันจะถึงวันนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีรายการรายการหนึ่งนะคะรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะเสียงปรบมือไปให้ถึงรายการหน่อยจ้าหนูขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ทั่วประเทศที่ดูอยู่ในช่องของหนูนะคะ 13,000 คนนะคะแล้วก็ดูในทุกๆช่องเลยขอบพระคุณทุกช่องนะคะขอบพระคุณทุกพวงมาลัยน้ำใจนะคะที่มอบให้กับหนู หนูสู้มาเยอะค่ะแม่แม่หนูหิ้วลำโพงไปกับย่านะคะฝนตกฟ้าร้องก็ต้องสู้กันไปค่ะเงิน300 400นะคะก็เป็นกำลังใจให้หนูได้เสมอไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดนะคะหรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควในทุกๆที่นะคะที่หนูเคยไปร้องเพลงเปิดหมวกหนูดีใจนะคะที่วันนี้หนูได้มีเวทีเป็นของตัวเองนะคะหนูสัญญานะคะว่าหนูจะร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังนะคะนานที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้จนกว่าพ่อพ่อแม่แม่จะไม่ได้รักแล้วก็เอ็นดูหนูแล้วอาจจะเบื่อกันแล้วนะคะแต่หนูเชื่อค่ะว่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยยังรักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะตลอดไปวันนี้นะคะหนูขอทิ้งท้าย